20อะไรแล้ว
อ๋อ
อันเป็นบ้า
ไปไหนดีวันนี้
ไม่รู้ดิ เราไปไหนกันดีวะ
ไปปั่นจักรยานดีกว่า
แดดก็ไม่ร้อนนะ เอาตังมา
โอ้ ไม่มีตังค์
เอาตังมา
ไม่มี
เพราะเขาไม่มีจะไปปั่นได้ไงเรา
เอา ไม่เป็นไรเอา
เอามา เอาไปให้แฟนหมดแล้วบอเอามาเลยเอามาเลย
บัตรประชาชนเราไป ไม่มีครับไม่มี
เอามา
เอาไม่มี อ้าว
ขอโทษค่ะ
เป็นไรไหมครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะขอโทษ
แกเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้าจ้า
ใคร คนที่เคยรู้ใจ
หล่อมาก
รอยยิ้มที่เคยรู้จัก
หล่ออ่ะ ผู้ชายในฝันเลยอ่ะ
กำลังจะหายลับไป
เฮ้ย สุดๆอ่ะ
ทุกที คำพูดที่ซึ้งใจ ที่เคยว่ารักมา
ไอ้หน่อย
เอ้าก็ไม่เห็นทั้งวันแล้วมันไปไหนมันนัดเราไว้ตรงเนี้ย
แต่ก็นัดมันแล้วนะ
เออมันก็นัดแล้วนะไม่เห็น
ทำไมยังไม่มาเนี่ยมันจะส่งบททันไหมเนี่ย
ใช่อาจารย์ภาษาไทยยิ่งโหดๆอยู่
เดี๋ยวโทรหามันหรือเปล่าวะ
โทรดิมีเบอร์ไหม
โทรหามันดูดิ มีอยู่ มันไปไหนทั้งวันนัดวันนี้ตรงนี้ด้วย
คือ
มันไม่น่าจะเบี้ยวแล้วนะ เดี๋ยวส่งงานไม่ทันแน่เลย
จริง
โทรหามันอ้าวไอ้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยไง
นึกว่าจะไม่มาซะแล้วตั้งนานจะไปทำอะไรมาเนี่ย
เจออะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ยแก
อะไรแกจะพูดอะไรก็พูดมา
เป็นไร
บทน่ะส่งทันไหมเนี่ย
บทนะ เขียนเสร็จยัง
มาดูก่อน
เดี๋ยวเขามีอะไรจะพูดให้ฟัง
อะไร
อะไร เอามาดูก่อนบทน่ะ
ไม่ได้จะพูดให้
เห็นบ้าแล้ว
แกไป
ฟังฟังเขาไหม
เออพูดมาเหอะมันจะช้า
บ้า
เขาเจอ
เจอ
เจอ
ผู้ชายโคตรหล่อเลย
ว่าแล้วตลอดเลยว่า
มาแล้ว งานนะงานสำคัญกว่า
เฮ้ยแก เอออ่ะเอาไปแต่ฟังเขาก่อนเด้
เออเออ
เออ
เออ
เดี๋ยวไม่ได้ดู
ผู้ชายคนนี้นะแกโคตรหล่อรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะ
เจอที่ไหนอ่ะ
คือเมื่อกี้อะแก หล่อหล่อแก
มาคนเดียวเหรอ
เหมือนกับแฟนเลยว่ะ
นั่นไงชอบแฟนคนอื่นตลอดแหละแกอะ
ตลอดตลอด
หัดมองคนที่เขาไม่มีแฟนบ้างเนี่ยไอ้ไผ่อะมองมันบ้าง
ไม่ใช่พวกแกเป็นแฟนกันเหรอ
บ้าเหรอใครจะไปคิดกับมันใช่ไหม
เออ
แกไม่เกี่ยวอ่ะเขาชอบอ่ะ
เออ ตกลงหล่อไหม
หล่อแก
เอาเอา
อย่าให้เจอนะ
แต่เขามากับแฟนใช่ไหม
ทำไมต้องย้ำด้วยวะ
ใครจะมาหล่อสู้เขาฮะ
เขามาตรงนี้เหรอ
ฮะเอ้ย
เฮ้ยไผ่นิสัยไม่ดี
เพราะว่าแกเนี่ยกับพวกเราต้องเดินวนกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะเจอเขา
มากไปแล้วเขามากับแฟนเขา
โอเคไหม
ว่า
นี่เผื่อเพื่อนกันไงแกก็ต้อง
เฮ้ยเผื่อเป็นบุพเพสันนิวาสไงแก
เออ
เออ
เพราะว่าไปเดินเดินเผื่อเจอว่าไหมว่าไหม
โอ้ร้อนร้อน
ร้อนหาอะไรแล้วไอ้บ้า
หิวอยู่พอดีเลยไปซื้อน้ำไป
เอาเงินมา
ไม่มี
อ๋อจะซื้อได้ไงไม่มีตังค์อ่ะ
ออก เอา ทำไงล่ะทีนี้
เอามาเลย
20
เออ20ก็20
อย่างงก
บ้า
ตังค์น่ะทอนด้วย
โอ้
ไม่ใช่ทิป
ย มีแฟนแล้วกูจะบอกแฟนมึงเลย
เงา เอาอันนี้เพื่อนเนาะเพื่อนกับแฟนมันแทนกันไม่ได้หรอโอ้
โอ้ย
มัวอะไร
ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่เลยแกเสร็จฉันแน่
เออแล้วคอยดูว่ามีเหรอ
มาแล้วกัน
เออ
รออยู่นี่ด้วย
น้ำเย็นเด้อ
แกหล่อจริงๆนะ
เพราะว่างานยังไม่โอเท่าไหร่
ใช่
เฮ้ยแกมันก็ได้สุดๆแค่นี้แหละรู้ไหมมันเขียนยากเท่าไหร่เนี่ย
ก็ใช่อยู่แต่
เออ
โห
เขาคิดว่าอาจารย์เขาคงจะเห็นใจเรา
แกแต่ผู้ชายคนนั้นหล่อจริงๆนะ
แกยังไม่จบใช่ไหม
แต่ยังไงก็ต้องส่งวันนี้อ่ะ
งานเราอ่ะ
ไงก็ต้องส่ง
อาจารย์ก็ต้องสงสารเราแหละนะดูน้ำ
เออ
เออ
หนังหน้าอย่างเราอ่ะ
เราก็ใส่เพลงไปด้วย
ทำได้แค่นี้ก็
เออแค่คุณโหแล้วอ่ะ
บุญหัวแล้ว
เอาไงต่อไปทำต่อ
อะไร
อะไร
ชายคนนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนวะ
ที่แกบอกว่าหล่อไง
ตรงนี้อะ
ไม่ใช่ก็เจออยู่
ตรงไหน
แกอย่าไป
นู่นด้านนู้น
ก็โอ่
แหมคนนี้เอาไหม
เอ้าแกบอกว่ามากับเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ไม่ใช่อ่ะไม่เพื่อนแหละ เดี๋ยวอุ้ยแก
ก็เพื่อนแหละไม่ใช่แฟนหรอกเพราะว่า
ว่าหล่อไหม
ก็โอนะแต่ถ้าแฟนเขาคงอยู่ด้วยกันเพื่อนนี่แกเขา ชอบไหม
แรงอ่ะ
แกชอบไหม
ชอบ แกจีบให้หน่อยดิ
โอ้โห
จะให้พูดยังไง
แรงมาก
ไอ้ไผ่ก็ไปจีบให้เพื่อนดิวะ
อะไรอะ แกเป็นผู้ชายแกต้องเข้าไปจีบ
อะไรอะไรอะไร เอ้า
ให้เขา
แกชอบแกก็ไปจีบดิ เขาจีบทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคิดวิธีถ้าเขาไม่ใช่แฟน
ไปดิ
แกเข้าไปหาเขาไหมเข้าไปถามชื่อ
กันจริงๆเออ ก็โอนะ เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
เฮ้ย
หรอ
ใจกล้าแก
แกชอบจริงไหม
จริง
โอเคนะ
โอ้พวกบ้าเนี่ย
ขอโทษนะคะ มาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวครับ
อ้าว
มาคนเดียวเมื่อกี้เห็นมากับใคร
อ๋อเขาไปซื้อน้ำครับ
นั่งด้วยปะคะ
นั่งเป็นเพื่อนได้ไหมคะ
นั่งด้วยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ นั่งดิ
ใช่พอดี
อะไร
เออเดี๋ยวไอ้ไผ่แกหิวน้ำไม่ใช่เหรอ ไปซื้อน้ำไปเราเออแกรออยู่ตรงนี้นะ
ไปซื้อน้ำเดี๋ยวเขารอเป็นเพื่อน
เออ
เออ
ไปเร็ว
เออ
นั่งเป็นเพื่อนได้ไหม เรียนอยู่ปีไหน
ปีหนึ่งครับ
เรียนที่ไหนอะ
อยู่ราชภัฏอุดรครับ
ราชภัฏอุดรอ้าวสาขาอะไรคะ
สาขาชีวะ
ชีวะทั่วไปหรือว่าจุล
ชีวะทั่วไป
อ้าว ทำไมเราไม่ได้เจอกันนะคะ เราก็เรียนชีวะเหมือนกัน
เอาเรียนอะไรครับ ชีวะอะไร
ชีวะทั่วไปอ่ะ
เอา อยู่ปีไหนครับ
ปีหนึ่ง
เอา
เอ้าแล้วทำไมเราไม่เจอกันนะ
ไม่รู้ครับ
มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
จริงเหรอแล้วคนที่มาด้วยล่ะคะ แล้วคนที่มาด้วยล่ะ
คนไหน
คนเอ้าจำเขาไม่ได้เหรอ
อ๋อ เพื่อนครับ
ที่ <laughs> ที่เดินชนเมื่อกี้อะ
อ๋อ คนที่เดินชนกันเมื่อกี้เหรอครับ
อืม
อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เพื่อนไปซื้อน้ำมา อ๋อนั่นไงมาแล้ว
เอ้ยสวัสดี
อุ๊ย
ใครอ่ะ
เพื่อน
อ้าวเหรอ
อืม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อ เรียนที่ไหนคะเนี่ย
ราชภัฏอุดรเหมือนกัน
สาขาอะไรคะ
ชีวะทั่วไป
อ้าวเรียนเหมือนกันกับเราอ่ะ
อืมเรียนเหมือนกันกับเราเอก สาขา
ปีไหนคะ
ปีหนึ่ง
อ๋อ เอ้าอยู่ห้องเดียวกัน
ทำไมเราไม่เจอกันอ่ะ
อืม
อ้าวเหรอ
ไม่เข้าเรียนหรือเปล่าครับ
บ้าเหรอเข้าทุกชั่วโมง
หรือว่าเราไม่เข้าอะ
หืม
อ่า
หรือว่าเราไม่เข้าเนี่ย
แกอะบอกเขาโดด
อืม
งั้น ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะมาคุยด้วย
ค่ะ จ้าบ๊ายบายจ้าโชคดีนะคะ
เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนเพื่อนไปซื้อน้ำ
จ้าจ้าโอเค กินขนมไหม
ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะ
จ้าบ๊ายบาย ไม่ถึงเวลากลับบ้านแล้วอ่ะ
เออกลับบ้านทำแล้ว
เอา
เอ้าเฮ้ย
เอา
ไอ้ คนนั้นนี่
เรา
ไหน
หน่อยไง
เออชื่อหน่อย แล้วคนนี้ล่ะ
นี่ไผ่
ใคร
เจ
เจ ชื่อเหมียวจ้ะ
ชื่อเหมียวเหรอคะ
ชื่ออะไร
ซันครับ
ที่เราพูดให้ฟังไง
แฟนกันเหรอครับ
เปล่านี่เพื่อน ก็สนิทมากเลยตั้งแต่เด็กใช่
เพื่อนจริงอ่ะ
เห็นหมดแล้วเพื่อนก็เห็นได้หมดเอ้าก็พูดความจริง
อยู่ห้องไบโอเหรอคะ
ใช่อยู่ห้องไบโอน้องก็ด้วยล่ะ อ๋อก็สามคนเลยใช่ไหม พวกเราก็อยู่ไบโอทั้งสองเลย
ไม่สนุกมากเนาะ
รักสิ้นดี
เดี๋ยววันจันทร์ก็คงรู้อีก
เออแล้วค่อยเจอกัน
มีเพื่อนนะ
โอเค
แล้วกลับบ้าน
อย่าลืมนะ
ค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอ กันนะบ๊ายบาย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้เธอ ขาดใจ ไม่อาจจะวิ่งหนี ความจริงที่มันโหดร้ายจะพร้อมจะยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลงจะอยู่เพื่อเรียนรู้ความเจ็บปวด จะฝืนเดินต่อไป
น้อย ทำอะไรอยู่วะ
อ่านหนังสือ
กินข้าวกันปะ
เข้ากันปะ
พูดตามตลอดเลย
เอา
ไปกินข้าวเหรอ
เออกินข้าวกันปะทำไมเศร้าจัง
เขายังไม่หิวเลย
ทำอะไรเนี่ย
อ่านหนังสือ
เรียนอะไรไม่เหมือนเดิมเลย
แกอย่าบอกนะว่าแกยังคิดเรื่องของ
ให้ต้นสัง
บ้า
มาแล้วชอบเขาก็บอกเขาสิ
ไม่หรอก ไม่อะไรเออ อ่านหนังสือไม่
แกจะมานั่งเศร้าอยู่เงี้ยเหรอแกชอบเขาแกก็ไปบอกเขาสิ
โอ้ย
ไปกินข้าวปะ
ไม่หิว
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะไปบอกเขา ว่าฉันชอบเขา ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้หรอก
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกแกเขาว่าเป็นเพื่อนกันดีที่สุด
แล้วแกจะไม่ บอกอะไรเขาเลยแค่ปล่อยให้มันจบอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันคิดฝ่ายเดียวก็พอแล้ว
อย่าเศร้าเลยฉัน
ข้าวกัน
ไม่เป็นไรไปเถอะ เดี๋ยว ขออยู่คนเดียวก่อน
ไม่ไป ไปเจนกินข้าวกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ไปก่อนนะ สู้ๆ
เจน แกว่าพักนี้ไอ้หน่อยมันแปลกๆไปไหม
เออก็แปลกสิ ชวนมากินข้าวยังไม่มากินด้วยเลย
เออ
สงสารมันว่ะ ฉันว่านะมันต้องเกี่ยวกับเรื่องของไอ้คมสันแน่เลย
เออเขาก็ว่างั้นแหละ
มันชักจะเป็นเอามาก ทีแรกนะเว้ยนึกว่ามันจะชอบเล่นๆ พักหลังถึงขั้นไม่กินข้าวกินน้ำ
แล้วเราจะทำไงดีวะ หาทางช่วยมัน
วิธีไหนวะ
ไปบอกกับไอ้คมสันเลยดีไหม
มันจะดูแรงเกินไปหรือเปล่าเพื่อนเราเป็นผู้หญิงนะ
เอ้าถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไอ้หน่อยก็ต้องเป็นแบบนี้ตลอด
ฉันกลัวว่าเขาจะว่าเราแรงเกินไปอะดิ เออแล้วแกมาที่มอแกเห็นพวกเหมียวกับคมสันบ้างไหม
ก็เห็นนะ
ฉันว่าต้องบอกเขาแหละ
อืม
สงสารมัน
ช่วยมัน
โอเค
เฮ้ยเจน
อะไร
นั่นไงไอ้สันกับเหมียวน่ะ
เฮ้ย สันกับเหมียวจริงด้วย
ปาเข้าไปบอกมันกันเถอะกล้าไหมแก
สวัสดีค่ะ
ครับ เอา
อ๋อสวัสดีค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
เอา เป็นไงครับ
พอดี เจนมีเรื่องอะไรจะบอกคมสันนะครับ
เอา โยนให้ซะงั้นเลยเดี๋ยวพูด
แกพูด
แกวะ
พอได้แล้วอ๋อใครก็ได้พูด
อยากจะรู้ว่า ชอบเพื่อนเราไหม
ก็โอนนะ เอา
มันก็ต้องโออยู่แล้วเขาเพื่อนเรา
มันก็ต้องโอนนะ
อดีก็ชอบเขาอดี
มันก็ต้องแสดงออกบ้างอะไรบ้างดิ
เอาก็เพิ่งรู้จักกันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออใช่
ขอโทษนะครับไปไหนครับ
กลับห้อง
กลับห้องครับให้ไปส่งไหม
เอาแล้วไม่ไปไหนเหรอ
ไม่
ก็ได้ ไป
ถ้างั้นไปส่งไหม
โอ๊ย
แล้วไปกินข้าวกันไหมตอนเย็น
อืม ว่างเหรอ
ว่าง
ไปก็ไป
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆถึงจนวันตาย โอ้
เรา
เอามันก็บ่ฮอดมหาลัยอันนี้มันจบก่อน
ดูคนนี้ครับกินอย่างเดียวครับ ซื้อมากินอย่างเดียวครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
เอาในต่อ มันสิคำก่อน
จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอม
ผู้กำกับครับคนนี้
กลับ
โคจรหมุนไปไหนเลย
ผู้กำกับ คนนี้ไม่มีอะไรครับกล้องอย่างเดียว
ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
Okay. Yeah.